เคยหรือเปล่าครับมีอาการขาบวมทั้งสองข้างบางทีคุณก็นั่งรถไปไกลๆแล้วพอเดินลงจากรถก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมขาดูตึงๆรองเท้าดูคับๆกว่าปกติแน่นอนครับอาการขาบวมเนี่ยเป็นไปได้ว่ามีจากหลายสาเหตุและบางสาเหตุครับก็ส่อแววว่าอาจจะเป็นโรคร้ายดังนั้นวันนี้ผมนะครับจะมาแนะนำว่าขาบวมแบบไหนควรต้องรีบไปพบคุณหมอและมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างว่าจะเป็นโรคร้ายนะครับ โดยภาพรวมนะครับอาการขาบวมเนี่ยนะครับเกิดจากการที่มีปัญหาเรื่องหัวใจและหลอดเลือดหรือแม้กระทั่งเป็นผลข้างเคียงจากยาบางตัวก็ได้ครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะได้อธิบายรายละเอียดที่เจอบ่อยๆอยู่4สาเหตุนะครับ ในอย่างที่1นะครับเป็นโรคที่พบบ่อยครับและมีโอกาสจะทำให้คุณเสียชีวิตได้ก็คือโรคหัวใจล้มเหลวฉับพลันกับหัวใจล้มเหลวเรื้อรังครับ <coughs> ซึ่งโรคเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นโรคที่มักจะมีอาการขาบวมแต่ขาบวมนั้นเนี่ยมักจะเป็นขาบวมที่กดบุ๋มครับกดบุ๋มดูยังไงครับก็คือว่าคุณมีอาการขาบวมและสังเกตว่าบวมจริงทั้งสองข้างและคุณก็เอามือเนี่ยกดไปที่หน้าแข้งตัวเองครับและพบว่าหลังกดไปแล้วเนี่ยมันยังบุ๋มอยู่ไม่เด้งขึ้นมาตามนิ้วที่เราขึ้นมาครับและที่สำคัญครับมักจะมีอาการร่วมบางอย่างครับเช่นบางคนอาจจะมีหน้าดูบวมๆได้หนังตาดูตึงๆครับหรือบางคนจะมีอาการเหนื่อยนะครับเหนื่อยเช่นอยู่ๆคุณก็เหนื่อยเองโดยธรรมชาติหรือว่าอาจจะเหนื่อยเมื่อออกแรงครับหรือบางคนเนี่ยนอนราบไม่ได้ครับเพราะนอนราบเมื่อไหร่ปุ๊บรู้สึกเหนื่อยต้องลุกขึ้นมานั่งหรือบางคนยิ่งทำกิจกรรมยิ่งเหนื่อยมากขึ้นบางคนเนี่ยเคยเดินขึ้นบันไดได้1ชั้นแบบปกติมาวันนี้ครับเดินขึ้น2ขั้นบันไดก็ยิ่งเหนื่อยแล้วครับแบบนี้นะครับเป็นสัญญาณเตือนของโรคหัวใจวายเรื้อรังหรือหัวใจวายฉับพลันได้รีบพบคุณหมอด้านหัวใจนะครับ อย่างต่อมานะครับก็คือโรคไตวายครับแต่ไตวายจะเป็นไตวายฉับพลันหรือไตวายเรื้อรังก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมักจะเกิดจากโรคประจำตัวบางอย่างและส่งผลทำให้หลอดเลือดที่ไตผิดปกติเช่นคุณเป็นความดันโลหิตสูงเป็นไขมันโลหิตสูงเป็นเบาหวานครับและบางคนไปทานยาบางอย่างเช่นยากลุ่มยาคลายเส้นยากลุ่ม NSAID นะครับเช่นไดโคลฟีแนคไอบูโปรเฟนและส่งผลทำให้ไตวายได้ ข้อสังเกตครับอันนี้ขาบวมมักจะบวมสองข้างบางคนก็บวมกดบุ๋มบางคนก็บวมไม่กดบุ๋มครับอันนี้แล้วแต่คนแต่ที่สำคัญครับอาจจะมีอาการปัสสาวะออกมาเป็นฟองครับหรือบางคนปัสสาวะออกมามีเลือดปนหรือสีแดงจางๆหรือในบางคนครับร้ายแรงที่สุดก็คือว่าฉี่ออกน้อยหรือแม้กระทั่งไม่มีฉี่มาเลย 2-3 วันและตัวบวมและขาบวมด้วยครับแบบนี้ควรรีบไปโรงพยาบาลปรึกษาคุณหมอเชี่ยวชาญนะครับ ในอย่างต่อมานะครับก็คืออาการขาบวมสองข้างที่เกิดจากหลอดเลือดที่ขานั้นบีบตัวไม่ดีครับซึ่งภาวะนี้เนี่ยพอหลอดเลือดที่ขาบีบตัวไม่ดีก็ทำให้เลือดนั้นจมอยู่ที่ขาเยอะๆครับทำให้คุณดูเหมือนขาบวมๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับคุณได้บีบนวดคุณได้รัดน่องนะครับรัดด้วยตัวที่รัดน่องแล้วก็ค่อยๆผันขึ้นมาแบบนี้ก็จะช่วยทำให้คุณอาการขาบวมนั้นดีขึ้นได้หรือบางคนนะครับพอนอนยกขาสูงนิดหน่อยอาการขาบวมนั้นก็ดีขึ้นได้แบบนี้นะครับคุณควรพบหมอเฉพาะทางนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดที่ขาซึ่งเป็นศัลยแพทย์นะครับ และในอย่างสุดท้ายนะครับคือข้อ4ครับเกิดจากโรคยอดฮิตมากๆนะครับและเป็นผลข้างเคียงจากยากลุ่มหนึ่งครับคือโรคความดันโลหิตสูงและยากลุ่มนั้นได้แก่กลุ่มที่เรียกว่า Calcium Channel Blocker หรือ CCB ครับยากลุ่มนี้คุณฟังกันดีนะครับยากลุ่มนี้นะครับมักจะมีชื่อที่เรียกว่า แอมโลดิปีน มานิดิปีนนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสทำให้ขาบวมได้แต่ขาบวมนั้นเป็นเพียงแค่ผลข้างเคียงครับไม่อันตรายอะไรบางคนกินยามานานเป็น10ปีแล้วขาเพิ่งบวมวันนี้ก็ได้ครับหรือบางคนกินมาแค่7วันเพิ่งเริ่มกินยาก็บวมวันนี้ได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นว่าเอ้ยฉันกินมาต้องนานแล้วเพิ่งขาบวมเป็นไปได้หรอเป็นไปได้ครับอันนั้นเนี่ยถ้าคุณมีอาการขาบวมและขาบวมแบบนี้นะครับมักจะเป็นบวมที่กดไม่บุ๋มครับแบบนี้เนี่ยถ้าคุณมียากลุ่มนี้อยู่ลองไปดูที่ข้างซองยาครับว่าเขาเขียนว่าแอมโลดิปีนหรือมานิดิปีนหรือเปล่าอันนี้เป็นชื่อสามัญนะครับคุณควรจะกลับไปพบคุณหมอที่ดูแลคุณเพื่อให้คำแนะนำในการปรับเป็นยาตัวอื่นเพื่อให้ขาบวมยุบลงได้ครับ ถึงจุดนี้นะครับใครที่ฟังถึงแล้วเนี่ยก็จะพบว่าอาการขาบวมทั้งสองข้างนั้นเนี่ยมีจากหลายสาเหตุบางสาเหตุก็อาจจะทำให้คุณถึงชีวิตได้บางสาเหตุเป็นแค่ผลข้างเคียงจากยาหรือว่าเป็นโรคที่แบบไม่ร้ายแรงอะไรดังนั้นแนะนำถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับขาบวมสองข้างก็ควรปรึกษาคุณหมอที่ดูแลคุณหรือไปหาคุณหมอเฉพาะทางเพื่อรักษาให้ตรงเหตุและรักษาให้ตรงโรคจะได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บครับ